นี่มาที่ถ้ำพระนางนะครับ
ครับด้วย
นี่วิ่งเข้าไปโอ้โหปลัดขิก ปลัดขิกทั้งนั้นเลย
ครับผม
ปลัดขิกทั้งนั้นเลย
ทำ
โอ้
อ๋ออยู่ในกา
เนี่ย
กาเขากาเขา กาเขามันกาว่า
มีอะไรนะ โอ้ เออเออมาแล้ว
เออ เออเออคลิกเนี่ยเลย
ฮะ
ปลัดขิก
มาหลักที่
ไม่ว่าไทยพุทธไทยมุสลิม
มาหลักที่
รู้จักครับมีอยู่เหมือนกัน
มาหลักที่ อันไปเริ่มจุ่มจุ่มด้วย
เอออันเบอร์เริ่มเลย
ลูกงามของครับกาของ
เออ นี่ฮะถ้ำ พระนางที่ มีความเชื่อนะครับว่า บูชาด้วยปลัดขิก ไม่รู้ ไม่รู้พวกฝรั่งจะงงป่ะนะ
เขาก็มีการเมืองกัน นั่นแหละไม่เก่าเขียนแล้วจุดประทัดใส่เราเราไม่ชอบ
อ๋อฮะเราไม่ชอบ
เนี่ยฝรั่งมาแล้ว
ไม่รู้จะบอกไง
นี่พอพออืมน้าบอกว่า
ไม่เหมือนภาษา
ไม่รู้ฝรั่งรู้ไหม
ต้อง
ก้าว
ดูดู
ถาม
เพราะมันเป็นภาษาอังกฤษมีอยู่
ดูฝรั่งมา
อ๋อเหรอเหรอไหนฮะ
เขียนอธิบายเป็นภาษาอังกฤษอยู่
เขาบอกว่าปลัดขิกหรือเปล่าใช่ เขาเรียกอะไร incense stick บัด ปลัดขิกภาษาอังกฤษ